อย่างเยาวราชเองก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งซื้อขายทองคำที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเรานะครับนะก็มาดูราคาทองคำคุณผู้ชมตอนนี้ทุบสถิติราคาสูงสุดใหม่อีกครั้งนะครับส่งผลให้ทองรูปพรรณขายออกเนี่ยพุ่งแตะบาทละ
ค่ะ
37,000 บาทเข้าไปแล้วนะครับราคาทองวันนี้ทำสถิติใหม่อย่างที่บอกครับ
ฮะ
all time high ก็คือไม่เคยมีสูงขนาดนี้มาก่อนนะครับขายออกอยู่ที่บาทละ
ค่ะ
36,500 บาทสำหรับทองคำแท่งส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ 37,000 บาทเข้าไปแล้วนะครับเพิ่มขึ้นวันนี้เนี่ยบาทละ 150 บาทสมาคมค้าทองคำครับเตือนนักลงทุนเก็งกำไรระยะสั้นส่วนบรรยากาศร้านทองวันนี้ก็มีประชาชนเข้าออกครับซื้อขายทองกันตลอดทั้งวันโดยผู้ค้าทองคำแจ้งว่าเฉพาะเดือนนี้เนี่ยราคาทองพุ่งขึ้นมาแล้วมากกว่าบาทละ 1,500 และคาดว่าปลายปีนี้นะครับหรือว่าต้นปี
ค่ะ
2568 คุณอาจจะได้เห็นราคาทองคำบาทละ 40,000 บาท
อืม
แต่มันก็ต้องบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะปริมาณความต้องการอะไรต่างๆมันขึ้นอยู่กับตลาดโลกด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการลงทุนมีความเสี่ยงนะแล้วก็ใครที่อาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยฉันเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัวนั่นนู่นนี่
อืม
อยากเอาออกมาขายทำกำไรบ้างก็อาจเป็นสิ่งที่เข้าใจได้แต่ว่าถ้าใครที่คิดว่าจะไปซื้อตอนนี้
ค่ะ โอ้โฮ
เพื่อที่หวังว่าเดี๋ยวราคามันจะขึ้นอีกเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยง
ใช่ๆ
ที่คุณจะต้องพิจารณาให้ดีนะครับเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยมันก็มีช่วงที่ขึ้นช่วงที่ลง
ค่ะ ค่ะ
นะอย่างผมมีข้อมูลในมือเนี่ยเมื่อปี 2508 เนี่ย
อืม
บ้านเราราคาทอง 1 บาทเท่าไหร่รู้ไหม
ค่ะ
416 บาท
นั่น 2,508 ไง
2,508 อ่ะขยับขึ้นมานิดนึง 2,000 เท่าไหร่ดี540 แล้วกัน
ค่ะ
2,540 บาทละ 4,800 อ่ะคุณ
แล้วมีล่าสุดกว่านั้นไหม
มีก็ 2,565 บาทละ
อา
30,900
30,900ตอนนี้นี่
ตอนนี้คือ
37,000อืม
37,000 แล้วอ่ะ
37,000 ด้วยนะไม่ใช่ 30,700
ราคามันยั่วที่จะได้เอามาขายแต่ท่านก็ลองดูดีๆแล้วกันว่าท่านจะขายหมูหรือเปล่า
เออ เอ อ
เพราะมันอาจจะขึ้นได้อีก
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ